สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Wa kung ซึ่งวันนี้มันมีกิจไอกิจกรรมยุงเอ้ไม่ดิ นกฟีนิกซ์มัน return กลับมานะฮะ ใครจะสุ่มก็สุ่มได้ฮะ แต่ผมไม่สุ่ม ผมจะสุ่ม ผมจะสุ่มไอ้นั่น ผมจะสุ่มเกียโรรอเดือนหน้าฮะ ไอแป๊บนะฮะ ผมจะสุ่มเกียร์โรนะฮะ วันนี้จะมาสุ่มกล่องไอ้กล่องฮะเฮ้ย ลืมออฟแป๊บ คือ เอช พี อัตตาคิ ไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่ ใส่ให้ไอ้นั่นได้ ไอ้อะไรนะ ใส่ให้เจนอตเอ้ย มันขาดอีก อีกเจ็ดเมตร โอเค ทำภารกิจ เอา เอาอันละกัน นี่ โอเค ได้แล้ว นี่ทุกคน ได้กันละ ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บอีก สองพันสองร้อย นะฮะ ซึ่ง จะเก็บทันไหม เฮ้ย เฮ้ย ของส้ม เอ้ย ไม่ดิ ของม่วงสอง ไป ไอ เปิดเกลือก่อน อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีวิวับด้วย มีแวววาว โจมตีป้องกัน โอ้เนาะ โจมตีความเร็วไม่ก็โจมตี โจมตี โจม โจมตีเปอร์เซ็นต์อะ อันนี้ขอโจมตีความเร็วไม่ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตี เอช พี โอ้ ก็ไม่ได้แย่ เอ๊ะ เอช พี มันบวกสองใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ ผมมีดองไว้อยู่ เปิดอันนี้ก่อนละกัน บ้าง มันใส่ให้ใครอะ มูแมงเหรอ มูแมงไรเดอร์ เออ ผมจุบตีสิบเปอร์เซ็นต์มึง โอ้โอ้ ควรให้ไอ้สิ่งอื่นอะ มัน มันใส่ให้มูเมงได้มั้ง อ่ะ อันนี้ลำลอง ปุ๊บ อะไรวะเมื่อกี้ โจม เฮ้ย โจมตี โจมตี เอ้ย แต่มันไม่ ไม่สมกับไอ้เสื้อของมันอะ อืม อืม เฮ้ยมือปืน ป้องกันโจมตีโอเคโอเคครับ ครับ จี เอ็ม ครับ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  โอ้ท้อเลย เฮ้ยเออลืมไปทุกคนผมอยู่กิวอันดับหนึ่งของ เซิร์ฟ ใช่ย้ายมาอยู่กิวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟละ อืม จะสู้กับใครดีทุกคนนี่อ่ะ คนนี้เขาเอาที่ทีมไก่ลุงดู เขาอยู่ที่สองของไอ้นั่นของอะไรนะของอัปลอน นี่ก็อยู่ top top ทั้ง อยู่ใน top ทั้งนั้นดูดิ แต่ละคนโอ้ อันนี้ top สามของร้านบาลองคิดดู จะสู้กับใครดี นี่เหรอคนนี้ อ๋อ อืมลองกับทีมนี้แล้วกัน ห้าวไงวะว่าห้าวนะ เดี๋ยวผมบังคับเองแล้วกัน อ่าตีใครดี ปอนทองแล้วกัน ดาเมจแปดแปดแสนเมื่อกี้ ถือว่าแรงนะแรง โอ้ ตายหมด หายหมด แล้วเราต้องตีตัว damage ของฝั่งนู้นก่อน โอ้ คิดละ เอ้ยดีที่ตัวเราไอ้นั่น มีป้องกันไอ้นั่น ทำไมด้วงตีติดขี้บ่อยจัง โอ้เลือดเต็ม เออด้วนไม่ติดขี้เละเมื่อกี้ติดขี้บ่อยเกิน เฮ้ยสู้ได้นะยุงอะ หนึ่งสาเอ้ยหนึ่งหนึ่งหกเลยนะนั่นอะ เอ่อ นี่สู้ได้เฮ้ย เอาเรื่อง ต้องลอง จะเบิร์ดตายไหม เบิร์ดไม่ตายโอ้สะท้อน เจ็ดหมื่นมั้งสะท้อนเมื่อกี้ดูไม่ทัน ชนะ ต้องไป สี่ล้านมั้ง ด้วงเลือดเขาก็เยอะอยู่นะ ทำเป็นเล่น โอ้มีแต่คนขอ ผมขออะไรดีอะทุกคน ขอ ยุงละกัน ผมให้เพราะผมไม่ได้ใช้ ใช่ ตอนนี้พลังทีมรวมของผมอยู่ที่ เอ้ยอันนี้ อยู่อันดับที่สองร้อยเก้าสิบแปด อยู่ที่หนึ่งล้านแปดหนึ่งสี่แสนแปดหมื่น ใช่หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น ตัวแบกก็ นี่ฮะ อัตมิกกับไอ้นี่ ความเศษของผมนะฮะ นี่ผมเปิดไม่รู้ว่าคนสายเติมเขาฟาร์มกันยังไง แต่ผมฟาร์มตรงนี้ฮะ มันได้วันละหนึ่งถึงสองไอ้นั่น
不愉快消えて。
มันได้วันละหนึ่งถึงสอง ไอเศษอะ นี่ เศษเหลืองอะ มันจะได้ นี่มันจะได้ วันหนึ่งมันจะได้หนึ่งถึงสองเศษนี่แหละ ทำไมวันนี้ไม่กด โอเคก็เละ ในทีมเราเร็วสุดมั้ง ใช่ ตอนนี้นะฮะ ยุงผมเปิดไป ไอ้อย่างอย่างหนึ่งแสนปี ไปสี่แสน เปิดปะปาดไปที่ห้าแสนหก แล้วก็ หน้ากากหวานไปตีไปเมื่อกี้ ไอ้เจ็ดหมื่น โอ้ติดตัน ตีไปสองแสนหนึ่งฮะ โอ้ตีตามไล่ตามไปเมื่อกี้สามแสน หน้ากากหวานผมตายฮะ สี่แสนทั้งหมดทำ damage ไปที่เจ็ดสิบเจ็ด เกลือก็น่าจะเกลือ เกลือ เฮ้ย เกลือ เกลือทั้งหมด ใช่ฮะ ตั้งแต่กับบอทอะ อืม เพราะว่าผมหาคนไม่เจอฮะ เออ ฟูบุกิตัวที่ผมไม่ได้ปั้นตาย ต้องมีปาดไปที่หนึ่งล้านสองฮะทุกคนคิดดู จักรพรรดิเดชอันติไปที่สามแสน แท็กท็อปไทยไป สามแสนเจ็ด อู้แล้วก็สร้างโล เรือสองตัวบูไฟกับเอนั่นอะไรวะ เอไออัง ออโตมิกปาดไปที่สามแสนสี่สองตัวนั่นน่ะ ท็อปห้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว ไอ้นี่คนจริงอ่า มันต้องลอง ใช่ต้องลอง ดวนไอวี ตอนนี้อะตอมิกพาดไปฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนอู้กับคนนั้นน่ะ จักรพรรดิเดชอันติไปที่หนึ่งแสนสี่เอหนึ่งแสนสาม แล้วก็ไอ้แทงท็อปไทยไปฮะ อะตอมิกฝั่งนู้นปาดมาไม่เข้านะฮะติดโล่แทงท็อป ไม่เกี่ยวตัวหน้านะ <laughs> จักรพรรดิเดชอันติมาที่ สองแสน แล้วก็ อลอยดักชายอันติมาที่หนึ่งแสนสอง อะตอมิกไปไปที่ โอ้ติดไม่ย่อท้อฮะสี่แสนแปดเมื่อกี้มั้ง ติดไม่ย่อท้ออีกแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ติดบล็อกปะตอนอะตอมิกปาดอะ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
มินติดโหลแทนท็อปเหมือนเดิมเอ้ยติด อันติไปสองสองแสนมันก็แรงนะ นี่เหรอไอ้ตัวกับคนนี้เหรอ อืม ไม่เอาดีกว่าผมจะอยู่เนี่ยผมจะอยู่แบบนี้ โอเคสู้กับคนนี้คนนี้คนจริงมั้ง มีการอัพดาวม่วงด้วยใช่คนจริงฮะ อะตอมิกที่ซุ่มหนึ่งล้านหนึ่งล้านเก้าหมื่น จักรพรรดิเดชอันติไป แล้วถ้า คืออันติมา หกแสนแล้วก็หนึ่งแสนอีกหนึ่งรอบใช่ ดาเมจโบนัสมั้ง เราต้องมีไป สองแสนเก้านะฮะต่อไปจักรพรรดิเดชอันติ ติดบวกขยี้ แล้วก็สรอยไป ยังไม่ตายฮะ คนศัตรูเลยยื้อ เฮ้ยคิวมา ร้อยวันพันปีจะเจอ ผมอยู่ top สองร้อยเลยฮะ ไหนอะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ของฮีโร่ของปีศาจผมจะให้ดูแค่ คู่เดียวก็พอมั้ง อืม เดี๋ยวผมตัดไปเจอคนมั้ง นี่ทุกคนผมเจอแล้วคน นี่ น่าจะ เอ้ยคนนี้คนหรือเปล่า คนนี้ก็คนฮะ อ่า อันนี้แล้วกัน อืม มาดูยุง มารีวิวยุงฮะ ยุงผมปาดไว้ที่ หกแสนสี่นะฮะ ตายชัวร์ จากนั้นโซนิกอันติไปสี่หมื่นหก ฝั่งนู้นใช้เป็นคอของราชาทะเลลึกนะฮะ
地上人ども覚悟しろだバカ。
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
อืม โทนิกอันติไปก่อน อยู่ที่หนึ่งแสนฮะ แล้วก็ยุงไล่ปาดไปที่สองแสน ยุงอันติไปที่สี่แสนแปด แล้วก็ราชาใต้ดินจิงโจ้ไปหนึ่งแสนฮะ ไล่ปาดไปที่สองแสน ด้วงตีไปที่แปดหมื่นเก้า แล้วก็ยุงไล่ปาดไปที่สองแสน ยุงไล่ อุ คือแบบยุง เอ็ม วี พี เลยอะ คิดดู ไล่ตีคือแบบโหดเกิน อืม แถมอีกคนนึงแล้วกัน ตอนนี้ยุงผมอันติไปที่ด็อกเตอร์กินัทฮะ เลือดไปสี่แสนแปดฮะ แล้วก็ เอโซนิกตีไปสี่แสนราชาใต้ดินตีปกติ ฝั่งโน้นอันติมาสี่หมื่นฮะ อันติมาที่แสนสี่ ก็ อืม ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมด็อกเตอร์จินด็อกเตอร์จินัตตีปกติมันจะฮิวตัวเอง เดี๋ยวเราดูนะฮะ มันมันทันไหมอ่ะ อย่าเพิ่งตายเออ เนี่ยด็อกเตอร์จินัท แล้วก็มันจะฮิวอ่ามันมันจะฮิวเพราะไอ้นั่นฮะไอ้เสื้อเสื้อสูทฮะ คนนี้ก็อยู่เซิร์ฟสามร้อยเจ็ดสิบนี่ เซิร์ฟเดียวกันครับผม อืม ใช่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ